จับเข่า เล่าเรื่อง ความเดิมตอนที่แล้ว เรื่องราวชักอลหม่านไปกันใหญ่ เมื่อปื๊ดฝึกวิชาจนสำเร็จจนออกมาข้างนอกได้ ทว่าเขากลับอ่อนแรงเสียก่อนที่จะไปฆ่าไอ้ทิ้ง ถือว่าเป็นโชคดีของชายหนุ่มนามว่าทิ้ง ส่วนทางหมู่บ้าน บัดนี้งานลื่นเริงได้ถูกจัดขึ้น แม้ว่าสำหรับชาวบ้านทั่วไปแล้วมันคือความสนุก แต่สำหรับพวกเราคนจีน มันคือนรกดีๆนี่เอง การแสดงยังคงถูกจัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทางพวกของคนจีนก็กลับไปดูแผลของเพื่อนตามระเบียบ ในเมื่อถุงเงินที่พญาคราวให้เป็นรางวัล มันมีแต่ก้อนหิน ไฟแค้นสุมในอกของเหล่าคนจีนศาลจีนเก่าๆนี้เป็นอย่างมาก ทว่าด้วยชายชราชาวจีนไม่อยากให้มีเรื่อง เขาจึงบอกให้ทุกคนพากันกลับศาลจีนเลยในวันนี้ พวกเขาต่างพากันแบกหามเพื่อนที่โดนไฟเผาหลังจนผุพอง อ้อมตรงตลาดสถานที่จัดงานไป เหตุเพราะไม่อยากให้พวกชาวบ้านเห็นและตำหนิพญาคราว ไม่เช่นนั้นชายผู้เป็นปีศาจในคราบมนุษย์ จะเล่นงานพวกตนได้อีก ประเด็นที่สองผู้คนมากมายนั้นเบียดเสียด คนเจ็บจะไปไม่ถึงศาลจีน อาจจะไม่ได้รักษาแผลได้ทันท่วงที ขณะที่เหล่าคนจีนจะแบกร่างของเพื่อนเพื่อกลับศาลจีน ตามคำสั่งของชายชราชาวจีน พวกพญาคราวที่จัดเวทีมวยอยู่ใกล้ๆเห็นพอดี ชายผู้เป็นดั่งพญารีบเดินปรีเข้ามาหาเหล่าคนจีน เขาถามทันทีว่าพวกคนจีนจะไปไหน ชายชราค่อยๆเดินออกมาจากกลุ่ม เขามายืนเบื้องหน้าพญาคราวด้วยท่าทีที่เกรงๆ ชายชราค่อยๆตอบคำของพญาคราว ตอบด้วยน้ำเสียงค่อยๆว่า พวกตนนั้นบาดเจ็บ ต้องกลับไปพักรักษาก่อน สิ้นคำพูดของชายชราชาวจีนไม่ถึงอึดใจ พญาคราวเริ่มทำสีหน้าหน้าตาน่ากลัวราวกับยักษ์ เขาถามสวนถึงเรื่องการแสดงงิ้ว ชายชราชาวจีนยังคงยืนยันคำเดิม บอกว่าแผลของชายคนนี้มันฉกรรจ์ หากไม่ได้รับการลัก ยังไม่ทันได้สิ้นคำพูด เพื่อจะอธิบายเหตุผลให้พญาคราวได้ฟัง ไม้เท้าอันอยู่ในมือของชายผู้เป็นดั่งพญาก็หวดเข้าเต็มใบหน้าของชายชราชาวจีนเสียก่อน ความแรงของการหวดโดยฝีมือของชายวัยกลางคนกับใบหน้าของชายชราอายุมาก แน่นอนว่าทำให้ร่างกายชายชราล้มลงไปกองกับพื้นทันที กูประกาศไปแล้วว่าต้องมีงิ้ว เช่นนั้นมันต้องมีตามคำพูดของกู ส่วนไอ้ชายคนที่บาดเจ็บ ก็ให้มันไปนอนพักระหว่างที่พวกมึงแสดงสิวะ บ้า โง่เสียจริง พญาคร้าวพูดจาด้วยความโกรธเกรี้ยว ระหว่างที่พญาคร้าวพูด พวกชาวจีนนั้นที่เห็นอาแปะโดนพญาคร้าวเล่นงานจะกรูเข้าไปใส่พญาคร้าว ทว่าลูกสมุนของพญาคร้าวมันก็มีมีดดาบจนครบมือก็กรูกันมาอยู่ข้างหลังพญาคร้าวแล้ว แม้ว่าพวกคนจีนจะมีเยอะกว่าแต่พวกเขาก็มีแค่มือเปล่าๆจะไปสู้อะไรกับดาบก็คงไม่ได้ พวกมึงอยากจะลองดีอีกหรือ อยากไม่มีที่ซุกหัวนอนหรืออย่างไร พญาคร้าวพูดจาด้วยน้ำเสียงที่แข็งกร้าวจ้องจิกเข้าไปในตาของพวกเหล่าคนจีนในแต่ละคน ชายชราชาวจีนเห็นว่าดูท่าไม่ดีแล้วเขาค่อยๆใช้มือเหี่ยวๆกับท่อนแขนเล็กๆตามอายุขัยดันร่างของตนนั้นขึ้นมา ชายชรารีบบอกกับพญาคราวว่าพวกตนนั้นจะแสดงต่อแต่ขอเงินอาจให้ชายพวกนี้ไปซื้อยาให้เพื่อนของมันเสียหน่อย สิ้นคำพูดของชายชราพญาคราวพูดสวนทันทีว่าถุงเงินใหญ่ๆที่ตนให้ไปมันไม่พอหรือ สิ้นคำพูดของพญาคราวลูกสมุนพญาคราวข้างหลังต่างหัวเราะชอบใจกันยกใหญ่ ทำให้พวกเหล่าคนจีนนิ่งเงียบไม่พูดจาอะไรออกมาเป็นเพราะชายชราชาวจีนนั้นห้ามเอาไว้ จู่ๆพญาคราวก็ควักเงินอัดจากถุงข้างตัวเขากำเงินอัดนั้นแล้วก็โยนใส่พวกชาวจีนไปกำหนึ่งครั้งนี้มันมากพอที่จะไปซื้อข้าวซื้อยาประทังชีวิตได้อีกหลายวัน พวกคนจีนได้แต่ก้มหน้าก้มตาเก็บเงินของพญาคราวอย่างน่าเวทนา พญาคราวจึงพูดว่า หากแสดงงิ้วได้ดีแล้วก็ตนจะให้เบี้ยอีก วันนี้กำไรมากมายมหาศาลจริงๆแต่ว่าพวกชาวจีนควรจำใส่กะโหลกเอาไว้อย่างหนึ่งเป็นแค่สัตว์เลี้ยงหยาบริอาจจะกัดเจ้าของหากกระทำอีกครั้งตนนั้นจะไม่ปราณีแน่นอน พูดเสร็จพญาคราวก็เดินจากไปเขาไปตาเตรียมเวทีมวยกิจกรรมที่เขาวางเอาไว้ต่อ เมื่อเห็นว่าพญาคราวไปแล้วคำพูดของคนจีนรายหนึ่งถามว่าเหตุใดเราต้องยอมมันมากขนาดนี้ พวกเราก็คือมนุษย์เฉกเช่นมันเพียงแค่ต่างเผ่าพันธุ์กันเท่านั้น มันก็กระทำไม่ต่างจากสัตว์ และดูอย่างพวกฝรั่งพญาคราวแทบจะไปเลียแข้งเลียขาคิดแล้วมันก็น่าฆ่าให้ตายนัก ว่าแต่ท่านเป็นเยี่ยงไรบ้างอาแปะ หนึ่งในชายชาวจีนกล่าวพร้อมกับจับจ้องจ้องเขม็งไปยังพวกพญาคราวที่กำลังเริงร่ากับการจัดงานอยู่อาแปะก็รีบบอกให้หุบปากทันทีอย่านินทาเขา หากใครได้ยินเข้าเราจะตายกันหมดพวกเรามันต่างจากพวกฝรั่ง เรามาอาศัยแผ่นดินนี้อยู่พวกฝรั่งมันหอบเงินหอบทองมาให้มันเป็นธรรมดาที่พวกพญาคราวนั้นไปเอาอกเอาใจ ตนไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก หากแต่ไปดูชายคนนั้นเถิดแผลท่าทางจะหนักเอาการ เอาเงินที่พญาคร้าวให้มาเมื่อกี้ไปซื้อหยูกยามาทาให้มัน สิ้นคำพูดของอาแปะไม่ถึงอึดใจ คนที่ดูแลชายผู้บาดเจ็บอยู่ก็วิ่งหน้าตาตื่นมาบอกกับอาแปะว่าชายคนนี้เริ่มอาการไม่สู้ดีนักทำให้เหล่าคนจีนไปรายล้อมลุมดูเพื่อนอีกครั้งหนึ่ง ต่างคนต่างถามอาการ ชายผู้บาดเจ็บยังคงบอกว่าตนนั้นไหว ตนได้ยินที่พญาคร้าวกล่าวแล้วทุกคนไปเตรียมงานแสดงงิ้วกันเถิดตนจะขอนอนพักอยู่ที่นี่เองแต่ว่าเพื่อนคนหนึ่งก็บอกว่า กว่างิ้วจะแสดงมันก็กินเวลาอีกตั้งนาน ไหนจะมวยไหนจะนางรำอีกชายผู้บาดเจ็บพูดสวนเกือบจะทันทีว่าตนนั้นไม่เป็นไรอีกครั้งอาแปะบอกเช่นนั้นให้คนอยู่เฝ้าอาการคนหนึ่งที่เหลือนั้นไปตะเตรียมแสดงไอ้คนที่เฝ้าก็ไปซื้อหยูกยามาสิ้นคำสั่งของอาแปะแต่ละคนต่างรับทราบแล้วก็ทำหน้าที่ของตนแยกย้ายกันทำตามคำสั่งของเขาทันที ตัดมาทางฝั่งของอากล้วยเขายังคงนอนหลับตั้งแต่กลับมาจากที่ซ่อนของพวกท่านเลิศ อากล้วย อากล้วยเสียงเย็นๆกระซิบข้างหูชายชาวจีนถึง 2-3 คำ ทว่าอากล้วยก็แค่เอามือปัดไปปัดมา ราวกับมีแมลงวันแมลงหวี่ข้างๆหู เขายังคงนอนต่อไม่ได้สนใจอะไรสิ่งรอบข้าง อากล้วย เสียงปริศนาพูดกระแทกจนชายชาวจีนขี้เศร้าถลึงตาตื่นขึ้นมาดีดตัวขึ้นมานั่งกับสูดหายใจราวกับตกใจในบางสิ่ง ชายชาวจีนดวงตาเบิกโพรงตกอกตกใจเป็นอย่างมาก เขามองไปรอบๆกายเห็นว่ามืดแล้วยิ่งทำให้อากล้วยลุกลี้ลุกลนลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว น้ำท่าหรืออะไรก็ตามแต่ไม่อาบแล้ว อากล้วยคิดแล้วก็พุ่งตัวออกจากห้องนอนทันที ขณะที่วิ่งผ่านโถงทางเดินชายชาวจีนก็หันไปทางห้องของเพื่อนที่ตายไปแล้วข้างๆห้องตนขอบใจเว้ยที่ช่วยปลุก แต่ถ้าปลุกอีแบบนี้ ว่าอาจจะหลับไม่ตื่นเลยก็ได้นะ อากล้วยวิ่งไปพูดไปเขาพูดกับห้องว่างๆที่อยู่ข้างๆห้องตนราวกับตำหนิเพื่อนผีของตนแสดงว่าอากล้วยตื่นสายจนเจอดีเข้าให้แล้วแต่เมื่อสิ้นเสียงของอากล้วยไม่ถึงอึดใจเสียงดังปัง อันเกิดจากการกระแทกประตูภายในห้องนั้นดังขึ้น ราวกับสวนอากล้วยที่มาบ่นตน ทำให้อากล้วยตะโกนขอโทษวิ่งหน้าตาตื่นออกจากศาลจีนไป อากล้วยวิ่งผ่านประตูศาลจีนยังไม่ทันได้ถึง 2-3 ก้าว จู่ๆ หัวของอากล้วยก็ถูกคลุมด้วยผ้ากระสอบข้าวสาร ชายชาวจีนตกใจถามว่าใครทำใครทำซ้ำไปซ้ำมาอยู่แบบนั้นแต่พวกที่กระทำก็ไม่ได้ตอบอะไร พวกมันมีแต่พยายามที่จะจับตัวอากล้วยเท่านั้น อากล้วยก็ไม่ใช่เหยื่ออ่อนแอให้โดนจับได้ง่ายๆเขาดิ้นสุดแรงทั้งถีบทั้งเตะแม้จะมองไม่เห็นก็ตามโดนบ้างไม่โดนบ้างตามประสาคนมองไม่เห็น ทุกอย่างเริ่มดูชุลมุน อากล้วยนึกขึ้นมาได้ตามความรู้สึกของพวกมันไม่ได้มีคนเดียวแน่คิดยังไม่ทันได้เสร็จพวกมันก็กรูเข้ามาเล่นงานอากล้วยทันที โดยที่อากล้วยไม่มีเวลาที่จะเอากระสอบออกจากหัว ฤทธิ์ของมึงมากนักหนึ่งในคนที่เข้ามาเล่นงานอากล้วยกล่าว หลังจากนั้นชายชาวจีนก็รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างมากระแทกตรงท้ายทอยของตนอย่างรุนแรงภาพที่ฉายเข้าดวงตาของอากล้วยก็ถูกตัดกลายเป็นสีดำราวกับทีวีที่ถูกดึงปลั๊กปิดอย่างกระทันหัน เสียงดังรอบกายชายชาวจีนนั้นดังขึ้น ราวกับมีคนมากมายอยู่ใกล้ๆตน อากล้วยที่ตายังไม่ทันลืมหูจับเสียงได้ก่อน อากล้วยสลึมสลือพยายามลืมตาตื่นขึ้นมาทว่าหัวของเขาก็โดนกระสอบคลุมอยู่เหมือนเดิม อากล้วยทำหน้ายับอันเกิดจากอาการมึนหัว จนผ้ากระสอบถูกดึงออกจากหัวของอากล้วยอย่างกระทันหัน แสงสีส้มเหลืองวาบใหญ่ใส่ตาของอากล้วยจนเขานั้นต้องหลับตาปีตื่นได้แล้วไอ้เจ๊กขี้เซา ใกล้ได้เวลาที่มึงจะต้องขึ้นชกแล้ว เสียงพูดเข้มๆออกจากชายวัยกลางคนข้างๆอากล้วยกล่าวสิ้นคำพูดของชายคนนี้ไม่ถึงเสี้ยววิ ของเหลวอย่างน้ำถังใหญ่ถูกสาดกระแทกเข้าใส่หน้าของอากล้วยอย่างแรงจวนจะเกือบทำให้อากล้วยนั้นหงายหลัง น้ำมนต์ใหญ่ขนาดนี้ปัดเป่าความง่วงซึมและอาการสลึมสลือของอากล้วยหายไปในทันที เมื่ออากล้วยเอามือมาลูบหน้าคิดจะด่าทอคนที่ทำอะไรพิเรนพิเรนแบบนี้ เพียงแค่เขาลืมตาตื่นขึ้นมา ก็พบว่าเวทีมวยกับลูกน้องพญาคร้าวรายล้อมตนอยู่แล้ว ปากที่จะด่ารูดซิปปิดสนิทไม่กล้าพูดอะไรออกไป มีเพียงแต่ดวงตาเท่านั้นที่จ้องไปยังบนเวทีมวย เวทีอันเกิดจากเอาซุงมาตอกเป็นสี่ด้านแล้วก็เอาเชือกล้อมรอบเป็นคอกอย่างง่ายๆ ตรงกลางมีเพียงผืนดินเสียงเฮของชาวบ้านเมื่อนักมวยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้าปะทะ และดูทุกคนสนุกสนานอย่างเอาเป็นเอาตาย อากล้วยพูดคำแรกกับชายผู้เป็นลูกน้องของพญาคราวข้างๆตนว่าจับตนมาทำไม มันสวนตอบทันทีว่าเอามาชกมวยได้ข่าวว่ามีฝีมือมากนัก ครั้งนี้แหละจะได้แสดงฝีมือหรือตายที่นี่ มันพูดไปหัวเราะไป อากล้วยรีบบ่ายเบี่ยงบอกว่าตนนั้นชกมวยไม่เป็นจับมาผิดคนแล้วชายชาวจีนพยายามโกหกเพื่อจะเอาตัวรอดทว่าชายที่สนทนาด้วยกับอากล้วยจึงบอกว่า ถ้าเช่นนั้นก็แหงหน้าขึ้นมามองตนก่อน อากล้วยด้วยที่ไม่ได้คิดอะไรก็ทำตาม พบเป็นชายคนที่อากล้วยซ้อมจนหยอดน้ำข้าวต้ม ใบหน้าร่างกายของมันปูดนูนจนเห็นได้ชัด อากล้วยยิ้มแห้งๆกล่าวว่ามาดูมวยด้วยหรือ อากล้วยกล่าวกูมาดูมึงโดนกระทืบนี่แหละ หากกูไม่บาดเจ็บหนักกูจะขึ้นชกกับมึงเองเลยเสียด้วยซ้ำ แต่มึงไม่ต้องกังวลใจไป เพราะคู่ต่อสู้ของมึงคือนักมวยในพระนคร ได้ข่าวว่าคู่ต่อสู้มันในแต่ละคน ปางตายกันทั้งนั้น ชายคนนี้ตอบสวนกลับอากล้วยด้วยแววตาที่อาฆาตแค้น ซีแล้วอ่ะ อากล้วยคิดในใจ ผ่านไปเพียงครู่เดียวเท่านั้น ร่างร่างหนึ่งถูกหามออกมาจากเวทีมวย อากล้วยมองตามร่างนั้น มันเป็นชายฉกรรจ์รายหนึ่งร่างกายสะบักสะบอม คาดว่าน่าจะโดนนักมวยผู้เป็นศัตรูเล่นงานมา ระหว่างที่อากล้วยคิด พญาคร้าวทำหน้าที่ประกาศเป็นพิธีกร เขาบอกกับเหล่าคนดูที่กำลังอารมณ์ค้างว่า เมื่อสักครู่เป็นการอุ่นเครื่องของนักมวยของเราเท่านั้น คู่ต่อสู้ที่แท้จริงเป็นชายหนุ่มหน่วยก้านดี เขาเป็นบุตรของมังกรอีกเช่นกัน ชายชาวจีนคนนี้จะใช้หมัดมวยที่เรียกว่ากังฟูเข้าต่อสู้กับนักมวย ระดับของพวกเขาไม่ห่างกับนักมวยของเรามากนัก ต้องเป็นการต่อสู้ที่เรียกได้ว่ามันหยดจนเลือดกกปากกันเลยทีเดียว ขอเชิญนักสู้ชาวจีนขึ้นมาบนเวที เสียงประกาศก้องของพญาคร้าวดังสนั่น ตามด้วยเสียงเฮของเหล่าคนดูที่สนุกสนานตามประสาทว่าทางฝั่งของอากล้วยที่กำลังงุนงงกับสิ่งที่พญาคร้าวกล่าว ชายชาวจีนเห็นสภาพคู่ต่อสู้เพียงแค่อุ่นเครื่อง ยังอาการหนักขนาดนี้แล้วตนจะโดนขนาดไหนใจของอากล้วยตกไปอยู่ที่ตาตุ่มเขารู้ดีว่าขึ้นไปบนเวทีมีแต่ความตายรออยู่แน่ อากล้วยไม่ยอมขึ้นเขานั่งนิ่งไม่ยอมขยับไปไหน ทันใดนั้นสายตาพญาคร้าวก็จ้องเขม็งทางอากล้วย ชายชาวจีนได้แต่ส่ายหัว จนพญาคร้าวทำหน้าตาคิ้วขมวดดูออกว่าโกรธแน่ๆ แต่อากล้วยก็ยังคงส่ายหน้าทำสายตาออดอ้อนชายชาวจีนยังไม่อยากตายทำให้พญาคร้าวเดินไปพูดอะไรบางอย่างกับลูกน้องที่อยู่ข้างเวที สิ้นประโยคจากพญาคร้าวชายฉกรรจ์ตัวใหญ่สองคนเดินปรีมาทางอากล้วยทันที พวกมันไม่รอช้าหิ้วปีกอากล้วยกันคนละข้างแล้วก็โยนอากล้วยขึ้นไปบนเวทีมวย พญาคร้าวมองหน้าอากล้วยเขาประกาศต่อทันทีถึงกฎเกณฑ์ที่จะต้องถูกเปลี่ยนแปลงขึ้นเล็กน้อย สลบหรือแพ้จะถือว่าแพ้ ที่เหลือจะต่อยกันแบบไหนก็ได้ มวยปะทะกังฟู เริ่มขึ้นณบัดนี้ พญาคร้าวประกาศอากล้วยที่ร่างอยู่บนพื้นจากการโดนโยนเข้ามาก็ค่อยๆนั้นลุกขึ้น เขาค่อยๆมองไปยังศัตรูคู่ชกของตัวเอง มันเป็นชายตัวใหญ่กว่าตนเกือบจะเท่าหนึ่ง ผิวน้ำตาลเข้มสักเต็มตัว ใส่กางเกงมวย ขากับมือถูกพันด้วยเชือกแล้วเชือกตรงมือนั้นก็มีรอยเลือดสีแดงๆเปรอะอยู่อีกด้วย น่าจะเกิดจากเล่นงานคู่ชกก่อนหน้า ใบหน้าของมันคมเข้ม แต่แฝงไปด้วยความโรคจิต มันบอกให้อากล้วยลุกขึ้นก่อนที่มันจะกระทืบ ชายชาวจีนหลีกหนีไม่ได้แล้ว เขาจึงตัดสินใจลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว ตั้งใจไว้ว่าจะยอมแพ้หากโดนต่อยสักหมัด ระหว่างที่อากล้วยคิด ชายคู่ชกมันก็พุ่งถึงตัวอากล้วยแล้ว อากล้วยตาเบิกโพรง ความคิดในหัวแล่นขึ้นมาทันที เร็ว สิ้นความคิดไม่ถึงอึดใจ หมัดชายคนนี้เหวี่ยงมาทางข้างลำตัวของอากล้วยแล้ว มันตรงเข้ามาบริเวณชายโครงซ้ายของอากล้วย ทว่าชายชาวจีนก็พอมีวิชาหมัดมวย เขางอแขนทำเป็นโล่กันมันเอาไว้ อากล้วยกันหมัดของมันไว้ได้ทัน แต่ความแรงของหมัดมันราวกับโดนท่อนไม้ใหญ่ฟาดอย่างแรง ประกอบกับร่างของอากล้วยตัวเล็กทำให้อากล้วยลอยล่วงลงไปกองกับพื้นทันที อากล้วยถึงกับแขนสั่นจากแรงปะทะ เสียงเฮสนุกสนานของผู้ชมดังขึ้น อากล้วยจะลุกขึ้นมาบอกยอมแพ้ตามที่ตนนั้นคิดเอาไว้ แต่ถ้าว่าพญาคร้าวผู้เป็นกรรมการเข้ามาดูใกล้ๆ เขากระซิบบอกว่าหากยอมแพ้ ตนจะไล่สังหารพวกชาวจีนทีละคน คำพูดอันแสนโหดเหี้ยมของพญาคร้าวทำให้อากล้วยไม่มีทางเลือกนัก เขาจำเป็นต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ต่อ ชายชาวจีนยกแขนขึ้นมาตั้งท่ารับ ทว่าเพียงยกแขน ความเจ็บแปรบๆมันก็แล่นขึ้นมาบนสมองทันที ชายคนนี้มันมีฝีมือร้ายกาจนัก พวกชาวจีนที่อยู่ไม่ไกลมากนัก เขากำลังตะเตรียมข้าวของแต่งหน้าแต่งตาเพื่อขึ้นแสดงงิ้ว เสียงเฮของชาวบ้าน มันก็ดังเสียจนต้องเดินเข้าไปดูกันหน่อย พวกเขายังพอมีเวลาชมการชกมวย ที่พญาคร้าวจัดก่อนแสดงงิ้ว ทว่าเมื่อเหล่าคนจีนเดินเข้ามาดู พวกเขาต้องตกใจกับสิ่งที่พบเห็น อากล้วยกำลังตั้งท่าอยู่บนเวที เหล่าคนจีนตะโกนเรียกนามเพื่อนของตนด้วยความเป็นห่วง เสียงของพวกเขาทำให้อากล้วยหันมา ในจังหวะนั้นเอง นักมวยอีกฝ่ายก็ไม่พลาด อาศัยช่องโหว่ที่อากล้วยกำลังหันไปมองเสียงเพื่อนของตน เขากำหมัดแน่นชกไปยังใบหน้าของอากล้วยอย่างตรงๆ หมัดอันทรงพลังโดนใบหน้าของชายชาวจีนเข้าเต็มเปา จนร่างของอากล้วยกระเด็นแล้วก็ลงไปนอนกองกับพื้นจนเลือดอาบตาเหลือก เสียงชาวบ้านที่เคยสนุกสนานก่อนหน้า เงียบสงัดลงเมื่อเห็นสภาพของอากล้วย พวกเขารู้สึกใจหายอย่างบอกไม่ถูก จนพญาคร้าวรีบวิ่งไปดูอาการของอากล้วยอย่างไกลๆ เขาเอาผ้าเช็ดหน้าของตนมาห่อมือเอาไว้ก่อน แล้วเขาก็เอามือนั้นไปจับหน้าของอากล้วยอย่างรังเกียจ ชาวบ้านโดยรอบมองไม่เห็นการกระทำนี้ เหตุเพราะพญาคร้าวอาศัยเอาตัวเองเข้าบัง เพื่อปิดกั้นทัศนวิสัยสายตาของชาวบ้าน มีเพียงแต่พวกคนจีนเท่านั้นที่ยืนมอง แต่ละคนเริ่มหลั่งน้ำตาสงสารอากล้วย จนหนึ่งในชายชาวจีนพูดขึ้นมาว่า เพื่อนคนหนึ่งก็โดนไฟครอกโดนกลั่นแกล้งจนเกือบตาย นี่มาอากล้วยอีกทำไมมันช่างโหดร้ายขนาดนี้ เขาพูดทั้งน้ำตากับน้ำเสียงที่สั่นเครือ แม้ว่าพญาคร้าวที่กำลังดูอาการอากล้วยอยู่จะได้ยิน เขาไม่มีแม้แต่ความสงสาร กลับแสยะยิ้มออกมาเสียด้วยซ้ำ ทางฝั่งของนักมวยร่างใหญ่ที่พญาคร้าวหามา มันกำลังชูแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือหัว บ่งบอกถึงความเก่งกล้าและได้รับชัยชนะแน่นอนแล้วไหนว่าคนจีนมันหนังเหนียววะ ก็แค่คำคุยโม้โอ้อวดเพียงเท่านั้น ทุย ชายผู้เป็นนักมวยกล่าว พร้อมกับถมน้ำลายไปใส่ร่างของอากล้วย ทำให้ชาวบ้านเริ่มไม่พอใจมากขึ้น จนพญาคร้าวเห็นว่าท่าไม่ดีชายผู้เป็นดั่งพญาจะประกาศให้ชายผู้เป็นดั่งนักมวยนั้นชนะ ทว่าเมื่อพญาคร้าวกำลังจะอ้าปากประกาศ จู่ๆเสียงก็เงียบลงอีกครั้งหนึ่ง ทำให้พญาคร้าวต้องหันหน้าไปมองตามสายตาของชาวบ้าน พบร่างอากล้วยค่อยๆยืนหยัดขึ้นมาอีกครั้ง เขามีร่างกายที่โชกเลือดโซเซไปมา พญาคร้าวรีบถามไปว่าไหวไหม อากล้วยไม่พูดจาอะไร แววตาของเขาจ้องเขม็งไปในตาของพญาคร้าว แล้วก็จ้องไปยังไอ้นักมวยผู้เป็นศัตรูพญาคร้าวชายผู้ไม่ชอบแววตาที่แข็งกร้าวที่จ้องตน เขาจึงบอกกับเหล่าชาวบ้านว่าชายคนจีนนั้นยังไม่ยอมแพ้แววตาและเลือดบุตรของมังกรของชาวจีนสั่งให้เขานั้นลุกขึ้นเขาพร้อมที่จะแลกทุกสิ่งทุกอย่างกับการต่อสู้ในครั้งนี้พญาคร้าวประกาศก้อง เมื่อคนดูได้ฟังต่างก็เอาใจช่วยอากล้วยชายชาวจีนแทน พวกเขาต่างบอกให้อากล้วยนั้นสู้จนเสียงนั้นดังสนั่นไปทั่วบริเวณพญาคร้าวที่ได้เห็นก็ยิ้มแก้มปริ เขาคิดว่ากิจกรรมที่ตนจัดมันประสบความสำเร็จ เงินทองจะไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสายแน่นอน ก่อนพญาคร้าวจะบอกให้เริ่มชกอีกครั้ง เขาทำท่าทีเดินไปตรวจดูร่างกายของอากล้วยก่อน ระหว่างที่พญาคร้าวตรวจดูร่างกาย เขาก็ซิบข้างหูอากล้วยเบาๆว่า มึงตายแน่ หลังจากนั้นพญาคร้าวบอกว่าชก เอาล่ะครับ คำสั่งปริศนาที่พญาคร้าวสั่งลูกน้องไป คือให้ไปจับอากล้วยนั่นเอง ชายชาวจีนเขาจะรอดไหม ดูเหมือนว่าแผนการของท่านเลิศจะขาดอากล้วยไปแล้ว พวกท่านเลิศจะแก้สถานการณ์นี้อย่างไร โปรดติดตามในตอนหน้า หมู่บ้านลับแลกำเนิดปอบ หากท่านผู้ชมชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมเสมอ ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตาม และกดแชร์ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใด ทางจับเข่าเล่าเรื่องผี ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ